สวัสดีค่ะ Attha Academy ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอสอนการลบปฏิทินออกจากแอปพลิเคชัน Calendar บนมือถือ iPhone ค่ะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Calendar ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาเป็นหน้าตาปฏิทินแบบนี้แล้วนะคะ ให้สังเกตด้านล่างจะมีคำว่า Today Calendars แล้วก็ Inbox ค่ะ ให้แท็บไปที่คำว่า Calendars ตรงกลางนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ให้หาคำว่า MySecretsCalendar หรือว่าหมวดหมู่ปฏิทินที่เราได้ตั้งค่าไว้นะคะ อันไหนที่เราต้องการทำการลบนะคะ ให้แท็บไปที่เครื่องหมายตัว i ไอคอนด้านหลังแบบนี้นะคะ แท็บเข้าไปหลังชื่อปฏิทินนั้น ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ ให้เราทำการกดด้านล่างค่ะ delete calendar สีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อทำการยืนยันว่าต้องการลบปฏิทินนี้ออกจากแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ก็กดอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะ delete calendar เพียงเท่านี้ค่ะ ปฏิทินที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็จะหายไปออกจากแอปพลิเคชันค่ะ